ไปแล้วนะคุณตำรวจ
ไม่ดูรถใหม่เขาก่อนเหรอ
รถอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ บอกเลยคันนี้ผมคิดมานานว่าจะซื้อไหม ไปลองในออฟไลน์มานะครับ โอเค เราจะมาดูกัน คือผมเล็งคันนี้ไว้นะครับ โปโตติโปกับ กับอีกคันนึง
โอ้โห
อีกคันนึงเป็นโทริสโม โอ้ donate สนุนนะครับนะ คือผมเล็งคันนี้ไว้เว้ยโทริสโมกับ คันนี้นะครับ คือโทริสโมสองล้านแล้วก็คันนี้ล้านห้านะครับ คือผมไปลองไปลองในออฟไลน์มาแล้ว ผมชอบคันนี้มากกว่า และคันนี้มันเร็วกว่า เร็วกว่าแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดีไม่เท่าโทริสโมแต่มันเร็วกว่านะแล้วมันเท่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างคันเนี้ย ไอโปโตติโปกับโทริสโมเนี่ย มันห่างกันประมาณห้าแสน ซึ่งผมได้ไปคิดมาแล้วนะครับ ผมจะเอา ไอ้นี่นะครับ โทริสโมกับคันนี้ผมจะเอาคันนี้นะ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น คันนี้สวยกว่าและแรงกว่าด้วย แรงกว่าโทริสโมอีก ไปลองมาแล้วในออฟไลน์นะครับ ก็เลยแบบ แล้วมันแต่งสวยอะเอาง่ายๆก็เลยแบบจัดเลยดีกว่า คันนี้เนาะโปโตติโปเนี่ย คันนี้ ยังสวยเลยนะครับ มาจัดไปหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น มาแล้ว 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 ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดูไบนะครับนะอยู่กันในเมืองโควอซิตี้นั่นเองนะครับก็ ที่เห็นอยู่ข้างหลังของดูไบนะครับนะก็จะเป็นรถคันใหม่ที่ดูไบซื้อนั่นเอง นะครับคันนี้ก็ราคาค่อนข้างจะแพงพอสมควรแล้วนะประมาณล้านหก นะครับแล้วซื้อมือหนึ่งด้วยนะครับคือแบบว่า ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับคืออันนี้เป็นสภาพแบบเดิมๆสีเดิมๆภายในเดิมๆเลยนะครับซื้อมามือหนึ่งล้านหกเลยนั่นเองก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาคันนี้เนี่ยไปแต่งไปเสริมหล่อกันสักเล็กสักน้อยนะครับนะแต่ภายในเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่งเนาะภายในอาจจะยังไม่แต่งนะครับคือเอาไว้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปแต่งไปเสริมหล่อนั่นเองนะไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับนะก็คันนี้ชื่อว่า เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับนะ เอ็กซ์ แปดสิบ Proto วะใช่หรอวะน่าจะใช่แหละนะครับก็เป็นรถแบบ ดูดีไซน์เป็นแบบ ล้ำยุคอะแบบล้ำยุคล้ำสมัยแล้วแบบว่าเป็นประตูแบบปีกนกด้วยนะเออคือแบบเฟี้ยวอะเอาตรงๆนี่ปิดประตูก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้นะครับที่เราไปซื้อมาเนี่ยในราคาล้านหกเนี่ย จะไปเสริมหล่อกันนั่นเอง ดูดิว่ามันจะออกมาเฟี้ยวเงาะขนาดไหนนะนี่ออกมาตอนคืนเลยว่ะ น่าจะใกล้เช้าแล้วแหละนะเดี๋ยวเราแต่งรถเสร็จก็น่าจะ น่าจะเช้าพอดีแหละอืม นะครับนะก็น่าจะเช้าพอดีเราแต่งรถเสร็จเดี๋ยวเราไป กดตังค์กันก่อนดีกว่า เน่ ไหนๆก็ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเฮ้เหมือนเสียงเกมมันจะเบาไปนะ เดี๋ยวทุกๆคนจะไม่ได้ยินเสียงอันไพเราะของรถคันนี้อะดิ เน่ โหยเป็นเสียงแบบเสียงฟิวฟิวแบบเออมันดูแบบล้ำยุคล้ำสมัยมากๆอ่ะ โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่ไม่มากก็น้อยครับมีเงินอยู่ในธนาคารเจ็ดหมื่นแล้วก็ในตัวอีกสองหมื่นเป็นเก้าหมื่น ดูดิว่าเก้าหมื่นเนี่ยกับรถล้านหกเนี่ยจะแต่งอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อของคันนี้ก่อนดีกว่าว่ามันจะเฟี้ยวง้อขนาดไหน โอ้ยเสียงแบบเสียงแบบปันๆมากเลยคันนี้คืออย่างชอบเลย นะครับนะราคาล้านหกเนี่ย จัดไปเดี๋ยวเราไปเสริมหล่อดีกว่าตอนนี้ใกล้เช้าพอดีเลย ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ยังไม่ได้เสริมหล่อนะครับโอ้ทำไมรถมันจอดเกินการเงี้ย คนเขาแคสกันเหรอ ทำไมรถมันจอดเกิดการกันนะ โอเคตอนนี้มีช่างอยู่หนึ่งคนแล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับเนี่ยตีหนึ่งตีหนึ่งนะไม่ใช่บ่ายนะครับตีหนึ่งนะเออ เอ่อมีช่างอยู่หนึ่งคนช่างว่างไหมวะ ช่างน่าจะว่างครับ โอ้ยติด เฮ้ยคันนี้อะไรอะ Lamborghini Aventador เอ้ยไม่ใช่ Lamborghini Huracan Liberty Walk ป่ะ ใช่ป่ะวะน่าจะใช่แหละ อย่างเท่เลย แต่ เอ็กซ์ แปดสิบ แล้วเนี่ยแบบโอ้โหดูคันใหญ่ไปเลย เอ็กซ์ แปดสิบ อะ มาเดี๋ยวเราจะมาเสริมหล่อกันเดี๋ยวเรารอช่างว่างก่อน
โคตรเท่อะ
เดี๋ยวเรารอช่างว่างก่อนครับ
มาครับ
มา มีคนบอกโคตรเท่
ดำเหลือบขาวมันสวยไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ทำอะไรอ่ะ
เอ่อแต่ง
แต่งมั้ง
เดี๋ยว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 ช่าง
รถครับ
ดูไบเหรอฮะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไร
ซ่อมมา
ซ่อมซ่อมคันนู้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่งรถผม
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเรารอ
ใช่ผมมาก่อนนะ
อะไรนะครับ
ผมมาก่อนนะ
โอโอเคเดี๋ยวเอาของคุณให้เสร็จเลยคันนี้แรงไหมครับเบนซ์
โอเคครับ เออสองร้อยสี่สิบเองครับ
เอเองเหรอเดี๋ยวสองร้อยสองร้อยสี่สิบนี่ก็แรงนะ
เออเกาะห้านะ
ใช่ก่อห้าสองร้อยสี่สิบก็แรงแล้วน่ะ
มันแรงแล้วเหรอผมผมเปลี่ยนมาใส่เกาะสามมันก็วิ่งสองร้อยสี่สิบก็เดิมอ่ะผมงงเหมือนกัน
คือผมรู้สึกว่าเกาะเกาะไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ใช่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยช่วยเนาะ เออผมจะไปกลับไปใส่
มันมันจะเห็นผล
ผมผมจะไปใส่เกาะห้าเหมือนเดิมแล้วเนี่ยบัมตำรวจได้
มันจะเห็นผลแบบไอ้นี่มั้งไอ้พวก การเลี้ยวมากกว่ามั้งเพราะว่าใส่เกาะห้ามันหนัก มันหนักกว่าเกาะสามอ่ะ
อ๋อ ผมคันนี้มันเลี้ยวยากเลยแล้วน่ะ
อ๋อ อัดทางตรงก็หนีตำรวจไม่ได้ตำรวจแรง
ผมบัมตำรวจเอาผมไม่ผมไม่เคยหนีเลย
โอ้เล่นบัมเอา
ใช่แล้วตำรวจพังอ่ะใช้คันนี้บัมอ่ะ
โอ้สุดจริง เบนซ์ถึกจริงเอาตรง
ถึกถึกเกิน
โอเคเดี๋ยวเรารอคิวสักครู่นะครับคิวค่อนข้างจะเยอะ
นี่อะไรนะฮะล้านห้าใช่ไหม
เอ่อเบ็ดเสร็จก็ล้านหกครับถ้าตีเป็นเลขกลมๆนะมันล้านห้า
อ๋อ
เท่าไหร่นะล้านห้าเก้าหมื่น
ผมเห็นคนขับเยอะนะ
ใช่เหรอคันนี้เหรอ
ใช่เห็นเห็นมีอยู่สองสามคันอ่ะ
โอ้ยแค่สองสามคันเอง มันแพงนะส่วนใหญ่
แต่จีดีบีอ่ะ จี ดี บี เต็มเมืองเลย
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เขาไปซื้อ จี ที บี มากกว่า
เดี๋ยวเบนซ์ก่อนนะดูไบรอก่อนนะ
จีดีบีมัน
ครับผมครับผมได้ครับ
ชวาบ
โอเค เดี๋ยวเรารอคิวกันก่อนนะครับนะ
ผมอยากได้
ก็เดี๋ยวจะเสริมหล่อให้กับคันของเราเนาะ
ลากดูไว้ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวรอคิวกันสักครู่นะครับ เฮ้ยแต่เบนซ์สวยอะ แต่ถ้าล้อ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมขายแปดร้อยเอาไหม
ถ้าล้อมันยื่นมาเหมือนโป่งก็น่าจะดี
เกาะสามอยู่แล้วนี่
จะเปลี่ยนเป็นเกาะห้าน่ะ
อ๋อห้าพัน
ตอนแรกตอนแรกใส่เกาะห้าอยู่แล้วก็มาใส่
เฮ้ยใช่เหรอห้าพันเองเหรอ
ใช่คันนี้มันเป็นรถรถอะไร
รถกาชา
ใช่รถกาชามันจะถูก
รถกาชาแต่งโอ้โหแต่งถูกจัด
แต่งถูกแต่งถูกแต่รถร้านค้าเนี่ยโคตรแพง
โหไม่ โหไม่อยากจะคิดคันนี้เลยแม่งซื้อมาล้านห้าเนี่ย แต่เท่าไหร่กันเชียวเนี่ย
คือ หลายหมื่น แต่ตังค์ยังนะ
ผมหน่วงๆว่ะ
ช่างช่างอย่า
แต่แล้ว
ถ้าถ้าแต่งให้ผมอย่าชาร์จเยอะนะครับพอดีไม่ค่อยมีตังค์น่ะ
ผมไม่เคยชาร์จผมคิดแค่ค่าไหลลูกค้าอย่างเดียวเลย
อ๋อโอเค
ก็สี่ครับ
อยู่ที่ลูกค้าจะให้ทิป ผมบริการคิดแค่ค่าไหล
สีอะไรมันดุดุมั้งอ่ะเบนซ์อ่ะ
ดูดูอ๋อ
ลองดูดำดำน้ำเงินอะไรเงี้ยดำสะท้อนน้ำเงินดำสะท้อนแดง
ไม่ใช่
เออ
สะท้อนส้มอะไรเงี้ย
อะไรวะ
เอ้ยโอ้โหดำ
อุ้ยแต่ดำดำด้านอะดุ แบบจบเลยบอกเลยจบเลย
ดุจริง เออจบเลยเนี่ย
ไม่ต้องสะท้อนด้วย
ดำด้านดำด้านก็ต้องอันนี้ นี่
โอ้โหได้เลยนะ
โอ้โห ถ้าเปลี่ยนล้อเป็นล้อนำเข้าหน่อยนะแบบไปที่มันเป็นคาร์บอนนะดำๆอ่ะอย่างสวย
โคตรเอา จัดไปตามที่พี่เขาพูดเลยฮะ
สีนี้นะ
สีอะไรครับ
พันเดียว
สองพัน พันเดียว
โหอย่างถูกเลยไปหาซื้อรถกาชาดีกว่า
พันเดียวจัดล้อ ล้ออีกพันหนึ่ง
โอเค
สปอร์ตนำเข้า
ไอ้ล้อนั่นน่ะไอ้ที่มันหลายๆหลายๆซี่อ่ะแล้วมันมีสติกเกอร์ขอบล้ออ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็
โอ้โหโดนยิงยางเดียวผมไปต่อไม่ได้เลยอะคันเนี้ย
นี่ไง
ดูเหมือนกันนะ
รถซิ่ง
เอออันนี้ก็สวย เอ้ยอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็เฟี้ยวบอกเลยเฟี้ยว
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยสวยว่ะ
โอเค
เรียบร้อย
กระจกมืดเลยอ่ะ
โลโลครับโลครับได้ได้สั่งไก่ทอดผมไหมวะ
ติดฟิล์มเปล่า
ไก่ทอดอะไรครับ
ติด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 
ไก่ทอดอะ
ดำไหม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ครับ
ดำเลย
ฟู้ด
ไม่ได้สั่ง
โอ้ยดำ
แพนด้า
ดำแม่งดำรอบคันเลยนี่หว่าข้างหน้าด้วย
เออว่ะ เอาเอาดำแบบไม่ค่อยมืดมากเท่าไหร่ได้ปะ
โหยังสวยอ่ะ
ดำไม่มืดอ่ะ
เอออันเนี้ยอันนี้แหละ
นี่ลายควันดำควันควันหน่อยหรืออันนี้
อันนี้ดีกว่า
อันนี้มันจะไม่มืดมากแต่มันก็เห็นอยู่นิดหน่อย
อ่ะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้พันหนึ่งเหมือนกัน
โอเค
เอาตรงๆถึงแม้จะมืดแค่ไหนเขากวางก็โผล่นะ
ใช่
นั่นน่ะเจ
ผมว่าจะถอดอยู่นะมันใหญ่เกิน
เรียบร้อย เทสสีควันก่อน
โอเคครับ
เชดยังเฟี้ยว ไม่ธรรมดาจริงๆว่ารถเบนซ์
โลครับ
โอ้ยยังดุ
ผมไม่ได้ยิน
มา
จัดไปช่าง
ขึ้นเลย
เนี่ยคันคันนี้คันนี้ของใครอ่ะ
คันไหน
อ๋อ
เอ้ยพี่ชายอยู่แก๊งช็อปเปอร์ใช่ปะ เหรอครับ
เปลี่ยนสีก่อนเลยช่าง
สี
อันนี้ผมมีสี
สีอะไรดี
สีที่อยู่ในดวงใจอยู่แล้วเออสีแรกเป็นแดงครับ แดงแบบสว่างเลยอะ
แดงเหรอ
แดงไหนสว่างสุดอะ
นี่เหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไอ้มันชื่ออะไรโฟลิโนปะอะไรโฟอะไรสักอย่างอะ ช่างช่างเช็ดรถให้ก่อนได้ไหมครับ
นี่เหรอ ได้เลย
ขอแบบแดงสว่างสว่างแต่แต่งเป็นแดงดำอะช่าง
โตริโน่เหรอ
ใช่ใช่ฟอเรโนเลสปะถ้าจะไม่ผิด
พี่พี่ พี่ พี่ชายพี่ชาย
ใช่แล้ว
ครับว่าไงครับ
เอาเบนซ์เปล่า
เอาเบนซ์โอ้โหขายเก่งนะขายเก่งนะ
แปดแปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยเหรอเอ้ยเดี๋ยวคิดดูอีกทีนึง
มา
ผมจะไปซื้อแมคลาเรนอ่ะ
แมคลาเรนเท่าไหร่อ่ะ
เออเขาลดให้ผมน่ะเหลือพันหนึ่งน่ะ
โอ้ยน่าจะคุ้มอยู่มั้ง
คุ้มคุ้มเลย
นี่ป่ะ
อันนี้ชื่อว่าอะไรอะฟอเรโนปะ
โตริโน่นี่แหละ
เนี่ยแหละอันนี้แหละเท่าไหร่อ่ะ
โคเรโนโรเชอร์
หมื่นหก
บึอื้อ
โอ้โห โคตรแพง
หมื่นหก เอ้ยผมยอมเพื่อเพื่อความหล่อเท่ผมยอม
ชิ้นละ ต่อชิ้นนะ
หมื่นหกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทำไมราคามันห่างกับฟ้ากับเหวเลยอะ
ลดไม่ได้เหรอ
มันลดก็เข้าเนื้อช่างอะสิ
เฮ้ยใจเย็นครับ
เอาหมื่นหก เพื่อลูกรักยอมครับ
อ่ะ
แล้วก็สีที่สองเป็นสีดำ
เรียบร้อย สีดำดำไหนดี
ดำแบบดำแรกเลยอะ
ดำนี้ไหมดำด้านหรือดำเงา
เอาเงาดีกว่าเพราะว่ารถสีรถมันเงาเอ้ยเป็นไงเท่มากเท่มาก
นี่ไงเงา
ใช่โอ้สวยเลยเนี่ย
จัดไปอีกหมื่นหก
จัดไปอีกหมื่นหกไป
โคตรแพง
โอ้โห
ผมคิดถึงอาร์มสี่ว่ะขับอาร์มสี่มาตั้งนานมันขายออกไปเมื่อวาน
ไปอีกหมื่นหกแล้วก็มันมีสีนั่นน่ะ
สีเหลือบ
สีกับ ไม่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 มันเป็นสี เขาเรียกว่าสีอะไรไม่รู้มันเปลี่ยนได้ได้หลายสีเนี่ยคันเนี้ย
เดี๋ยวครับ
ได้หลายโหมดอะ
สีอะไรอ่ะ
มันจะเปลี่ยนสีตรงเส้นกับตรงล้ออะ
อันนี้พี่ป๊อตเตอร์มาแต่งเครื่องหรือแต่งสีน่ะ
มันอยู่ในโหมดสีแหละใกล้ๆสีรถอะ
หึ
แต่งเครื่อง
ใช่เหรอ
แต่งเครื่องครับแต่ง
มันมันจะมี trim อะ trim color มันจะเป็นข้างในถูกไหมล่ะแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งอะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ผมมันแต่งเองประมาณทั้งหมดประมาณสี่หมื่นมั้ง
น่าจะอยู่ในโหมด color แหละ
เออผมแต่งเรียบร้อยแล้ว
หมดสีไม่มีอ่ะ
มันจะมี primary กับ secondary ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
แต่เอา
อ่ะแล้วมันมีอะไรอีกไหมครับ
เอ่อเบนซ์มาบวชแป๊บนึง
มีเนี่ยสีเหลือบ
สีเหลือบแล้วก็นอกจากเหลือบล่ะ
ให้ดู เนี่ยอันเนี้ย
นอกจากเหลือบมีไหม
ไม่มีแล้ว
ใช่เหรอช่างช่างช่างช่วยหาหน่อยได้ไหมมันเปลี่ยนได้น่ะ
ใช่
เห็นเห็นเส้นสีขาวไหมของรถอะ
ใช่เหรอ
ทั้งล้อทั้ง
เส้นขาวเหรอ
ทั้งล้อทั้งตรงลายรถอะมันเปลี่ยนได้
มันไม่มีสีนะ
มันชื่ออะไร color color ก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมไปลองมามันเปลี่ยนได้ไง
ลองที่ไหนมา
ไปลอง เอ่อ ในประเทศออฟไลน์มา
อ๋อไม่เหมือนเขาไม่ได้ลงหรือเปล่าอุ้ย
เฮ้ย เอ้า
โอ้ย
ช่างไล่เบาเหรอช่าง
เปิดประทุนเปิดประทุน
มันต้องมีช่างเชื่อผมดิ โหแค่นี้
ไม่มีแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็ดุแล้วเนี่ย มันอยู่ในโหมดสีอะช่าง
เนี่ย
ไม่มีเหรอ
ผมเปลี่ยนมาแล้วไม่มีเลย
ดูดูดูใน secondary หน่อยช่าง
อ่ะดูนะใช้สีดำอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่ คือถ้ากดเข้าไปใน secondary ก็คือ ก็เลือกสีเลยถูกไหม ไม่มีโหมดยิบย่อยใช่ไหม
ไม่มี
เอ้าแล้วโอ้โห หายไปไหนวะเนี่ย อุตส่าห์ไปลองมา ไม่มีจริงเหรอช่าง
ใช่แล้วไม่มี
โอ้โห เศร้าอ่ะ ว่าจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงซะหน่อย เปลี่ยนเปลี่ยนสีล้อได้ปะช่าง สีล้อ
สีล้อนี่ล้อนำเข้าปะ
ลองลองเปลี่ยนได้ไหมอะอันนี้มันเป็นล้อเดิมอะมันเปลี่ยนได้ไหมไม่รู้
ได้ เช็คก่อนอ่าสีอะไรดีนะไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ใช่ต้องเปลี่ยนล้อ
โอ้โห แล้วไอ้โหมดเปลี่ยนสีไอ้นั่นไปไหนวะน่า
ต้องลองให้โจ๊กมาแต่งไม่รู้โจ๊กแต่งได้เปล่า
อืมแล้วโจ๊กไปไหนอะเนี่ย
โจ๊กไม่รู้ไปไหนอยู่วอร์โซนเปล่าไม่รู้
เรียกเรียกมาได้ไหมอะ
เอวอร์โซนผมไม่เห็นใครเลยไปมาเมื่อกี้
เอาเหรอน่าจะไปไปไหนไม่รู้มัน
ไปหานายกเลย
กำโหต้องทิ้งเป็นสีขาวเงี้ยเหรอช่างช่างช่วยเช็คอีกรอบได้ไหมมันจะเปลี่ยนสีนี่ได้ด้วยอะ
ผมไล่มาดูหมดแล้วไม่มี
ไอเห็น เห็น
เงิน
เลย
ในข้างหน้าป่ะสีสีขาวอะเห็นในข้างหน้าป่ะตรงคอนโซลรถอะมันก็เปลี่ยนได้นะ
ในบัญชีผมหายเนี่ย
นั่นแหละเนี่ยผมไล่ดูแล้วไม่มีเลย
คุณตำรวจเอาเบนซ์ไหมผมลดให้เต็มที่เจ็ดร้อยเลยไป
ไล่ทีละอันเลยนะ
ใช่ไล่ทีละอันละ
ใช่เหรอโอ้จบแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่
ฮัลโหลถ้าถ้าผมแบบเงินหายแล้วแบบ
อะไรวะเนี่ยเออเอาภายนอกแล้วกันครับ
ไม่มีหลักฐานนี่เขาจะให้เงินผมไหมเนี่ย
ให้ให้ให้
ภายนอก
ไม่แค่บอกอันนี้ไปอะนะผมจำ
พวก bumper
ใช่แต่ผมแนะนำนะอย่าโกหก
ผมจำได้อยู่ ครับ
พวก
ท่อ
เพราะว่ามันจะไม่สนุกนะ
bumper ต่างๆท่อเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่โกหก
ท่อก็หมื่นหก
ผมผมผมเป็นกราฟุต
เอ้ยว่าแต่นายนะ
โอ้ย เอาพวก bumper ก่อน
อ่ะ
ไหม
บัมเปอร์
เฮ้ย
อ่าราคากันเองเลยนะ
กันชนหน้าเนี่ยเหรอ
เฮ้ยแลกกับข้าวกล่องสิบ
ใช่ใช่
เอาอันไหน
โอ้ไม่คุ้มเลย
ขอดูแดงหน่อย
ธนาคารเองเท่าไหร่
อ่ะราราคากันเองนะ
เนี่ยเหรอ
โอซีนะ
แบบนี้มันดีไหมอะหรือว่าจะ
ครับครับ
เอ่อผมให้หกร้อยห้าสิบแล้วกัน
เอาเป็นดำดีวะเนี่ย
โอ้
นี่แล้วแต่ชอบ
ช่างคิดว่าอะไร
ถูกแล้วนะเว้ยปกติ
ผมมี
อันไหนเฟี้ยวกว่ากัน
แปดร้อยเลยนะ
ผมมีอยู่ห้า
อันไหนเหรอ
อ่าห้าหมื่น
ผมว่า
ห้าหมื่นโอซีเหรอ
ห้า
ตัดแดงก็ได้นะ
โอเคครับบ๊ายบายเจอกัน
มันจะได้ไม่มืด
อะไร
หยอกหยอกหยอก
ไม่ดำเกินใช่ไหมเท่า
ใช่
เอาไหม
ไหร่อะช่าง
อะไร
เอาเบอร์ติดต่อไปก่อนก็ได้
หมื่นหก
หมื่นหก
อืม
ใช่ต่อชิ้นน่ะ
ช่วงนี้จนนะต้องขายข้าวเพื่อ
ไม่เป็นไรช่างผม
ดำรงชีวิต
อ๋อครับผม
กัดฟันแต่ง
จัดไป
แล้วก็สเกิร์ตข้าง
เดี๋ยว
เอาเบอร์ไปติดต่อไหมแม่เผื่อสนใจ
ข้างหลังไม่มี
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาข้าวมาประมาณสักห้าสิบกล่องมาแลกอะไรเงี้ย
สเกิร์ต หนึ่งสองสามมีดำกับแดงเหมือนเดิม
<laughs>
เออครับช่างช่างวิบนี่เข้าไหมครับ
เอาดำดีกว่า
เอาดำคาร์บอนหรือดำนี่อะไรนะ
ช่างวิทย์เอ่อชื่ออะไรนะครับวิบวิบอะไรอย่างเข้าไหมน่ะเขาเข้าเมืองกี่โมงน่ะ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาดำดำคาร์บอนครับดำคาร์บอน
ผมว่าจะไปขายเบนซ์เนี่ยเขาเขาอยากได้อยู่
ดำคาร์บอน หมื่นหกครับผม
โหยทีละหมื่นหกหมื่นหก จะไปเออกัดฟันอยู่ช่าง
สปอยเลอร์ไหม
สปอยเลอร์ไม่เอาไม่เอาอันนี้สปอยเลอร์มันพับขึ้นพับลงอยู่แล้ว
ไม่เอา โอเค
มีอะไรไหมอ่ะ กระจกดำกระจกดำ
กระจกฟิล์มเหรอ
ใช่ใช่ฟิล์มฟิล์ม
เอาดำดำมืดเหรอหรือว่าอะไร
โอ้ มืดเลยครับมืดเลย
มืดเลยหมื่นหก
โอ้ย ทำไมข้างหน้ามันไม่มืดอ่ะ
ประตูหาย เอออันนี้ข้างรุ่นนี้มันไม่มีข้างหน้ามืดมั้ง
ช่างเช็คดีแล้วใช่ไหมมันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมไอ้พวกสีขาวเนี่ย
ใช่แล้วเปลี่ยนเช็คแล้วไม่มี
แล้วทำไมไปประเทศออฟไลน์มันเปลี่ยนได้ไม่เข้าใจ
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองถามไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กน่าจะเปลี่ยนได้แต่ถ้าที่อู่เปลี่ยนไม่ได้
จบแล้วมันมันจะชื่อว่า Trim Color ช่าง
อันนี้ไม่มี
จบแล้ว งั้นอะไรดีวะเนี่ยอยากรู้ภายในอะช่าง แต่ร้านเท่าไหร่โอ้สีมันหมื่นหก
ภายใน
ภายในจะกี่แสนวะเนี่ย
โอ้โห <laughs> จะดูอ่ะไล่จากเกาะเกาะอะไร
เกาะเกาะร้อยไปเลยเท่าไหร่
เกาะห้าแปดหมื่น
แปดหมื่นเอ้ยได้อยู่
เบรกสี่หมื่นแปด
เฮ้ย
เครื่องหกหมื่นสี่
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ้ยก็ไม่แพงมากนี่
ใช่ถ้าโหลดต่ำโหลดต่ำปะ
โหลดโหลดมากสุดเท่าไหร่อ่ะ
โหลดต่ำหกหมื่นสี่
โอเค
เกียร์สี่หมื่นแปดเทอร์โบเก้าหมื่นหก
โอเค เทอร์โบโอเคเดี๋ยวเก็บตังค์เอาเทอร์โบกันดีกว่า โอเคเอา
เอาเตรียมมาเตรียมมาตั้งห้าล้านหนึ่ง
โอ้โห ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก
มันอย่างละไม่ถึงแสนเอง
แสนถึงดิแค่เทอร์โบเก้าหมื่นเลย
นั่นแหละ
แสน
ฟาร์มเหมืองแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
สองแสน สามแสนหนึ่งสามแสนสอง โอ้ยสี่แสนอะต่ำต่
โอ้โหนั่นแหละ ตามนั้นครับเอาแค่นี้แหละ
ำนั่นแหละ โอเค
พอแล้วไม่มีตังค์แล้ว ตังค์เหลือหมื่นเดียวเนี่ยยิ้ม
<laughs> ลงรถก่อน
ช่างช่างซ่อมรถให้หน่อยครับ
ได้นะ
ช่างไล่เบาให้ผมอะ
ประตูหลุดเอ้ยใครมาเนี่ยนี่ไงให้เขา นายก
ไอ้จอร์จฮาร์ดี้
เช็ค เช็คสีรถได้ปะ
เช็คอะไรนะ
นายกนายก อันนี้นายกใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าใช่ใช่
นายกเห็นเห็นเส้นขาวๆของล้อกับตัวรถไหม คือในเมนูช่างมันไม่มีแต่งอะเลยอยากให้นายกเช็คว่าเมนูแอดมินมันมีไหม
ตรงไหน ตรงไหนครับ ขาวขาวตรงล้อเหรอ
ใช่ใช่คืออันนี้ไปลองเลย
ตรงแม็กอะนะ
อันนี้ไปลองในออฟไลน์มามันมีให้เปลี่ยนแต่ในเมนูช่างมันไม่มีนะ
ตรงแม็กใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วก็จะมีเส้นนะ
เปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนลาย
ทำอะไรครับ
แล้วก็มีเส้นมันมันอยู่ในโหมดสีอ่ะเออมันจะชื่ออะไรนะ trim color กับอะไร color อีกอันนึง
คันไหนซ่อม
เอานายกไปไหนวะ
มันจะอยู่โหมดเดียวกับ color ครับ เอ้ยเนี่ยนายกเปลี่ยนได้
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับนายก
เอาสีแดงเทเลโมครับข้างในอ่ะ
เงินผมหายครับ
เอาสีแดงข้างในเฟอร์เรโนอะไรอย่างอ่ะนายก
แล้วเส้นเส้นเอาสีอะไรอ่ะ
เส้นๆก็เฟอร์เรโนเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ นายก ขอบคุณครับผม
ครับ
เชดเนี่ยนายกเปลี่ยนได้เนี่ย
ไอ้จอร์ดไปไหนนะจอร์ด
คือคืออันเนี้ยมันเป็นเมนูช่าง
จอร์ดดูที่ช่างอ่ะ
โลครับ
คือเมนูช่างไม่มีก็ให้นายกเขาจัดการแต่อย่างอื่นนะครับ ถ้าอย่างอื่นเนี่ยช่างมีเนี่ยอย่างป้ายทะเบียนอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ให้มันเป็นดำเหลืองอีกทีนึง
ครับผมเจอกันครับ
ตอนนี้คือเราไม่มีตังค์ ตอนนี้คือไม่มีตังค์นะครับ โหยังยังดูอะดูดิ ดำแดงอ่ะ แล้วฟังเสียง โหแล้วดูข้างในเป็นดำแดงข้างนอกดำแดงอ่ะดูดิ โอ้อย่างเฟี้ยวอ่ะ เชด ดูดิเท่จัด โอ้โห ก็โดนไปอย่างละหมื่นอ่ะ เฮ้ยเราลืมเปลี่ยนสีเหลือบนี่ สีเหลือบมันยังเป็นสีออกส้มๆอยู่เลย ไม่เป็นไร นะครับนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ย แม่งเอ้ย แม่งจุกชิบหายเลยแม่ง โอ้ยสวย ดูดูดิ สวยจริงสวยจังนะเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะ คันนี้ล้านหกนะครับ แล้วก็แต่ง ถ้าจะแต่งภายในก็เตรียมไว้สักประมาณสี่แสนอ่ะ โหแต่สวยสวยสวยใช้ได้ใช้ได้ ชอบเลยชอบเลย ดูดิยังสวยอ่ะ เอ็กซ์ แปดสิบ ครับทุกคน เป็นไง เฟี้ยวว่าเฟี้ยวว่า ไปถ่ายรูปบนตึกแดงดีกว่า อย่างเฟี้ยว โอ้ยเสียงดุเสียงดุเสียงดุจัดจัด โอ้ยเสียงแบบแป้นๆอ่ะ คือคันนี้ต้องบอกเลยครับว่าถ้าแต่ง แต่งครบนะครับ แต่งแบบแต่งเต็มเนี่ยแรงนะครับ แรงแล้วเลี้ยวง่ายมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้นั่นเอง คือก่อนซื้อผมจะลองอยู่แล้วนะครับ แต่ลองไปลองในออฟไลน์อะไรเงี้ย ว่าเอ้ยมันดีไหมมันเลี้ยวดีไหมอะไรเงี้ย สรุปคือมันดีก็เลยตัดสินใจซื้อเลย นะครับ ราคาประมาณเป็นล้านอ่ะ คิดดู คือแบบยังรวยว่ะ เศรษฐีดูไบ หมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียว คือตรงๆแนะนำนะครับนะว่าถ้าใครกำลังหาซื้อรถอยู่แนะนำเป็น จี ที บี ดีกว่า คือ จี ที บี อ่ะถามว่าผมอยากได้ไหมเอาตรงๆอ่ะ จี ที บี มันก็เป็นรถที่ดีนะ แต่รถมันโหลอ่ะ คือมันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยอ่ะ คือผมเป็นคนที่ชอบขับรถแบบ รถที่คนเขาไม่ค่อยขับกันอ่ะ อย่างคันเนี้ยหาดูได้ยากอะไรเงี้ย อย่างไอ้รถเอ่อวิชั่นที่ผมซื้ออ่ะเก้าแสนอ่ะ อันนั้นก็แบบคนก็ไม่ค่อยได้ขับกันนะ เออ แต่คันนั้นผมยกให้ เอ่อคนของใจผมไปแล้ว เดี๋ยวผมมาขับคันนี้แทนนั่นเอง ล้านหกนะครับ คือตอนแรกก็กะจะซื้อ จี ที บี เอาตรงๆอ่ะล้านห้าคันเนี้ยซื้อ จี ที บี ได้คันหนึ่งเลยนะเว้ย เออ ไปซื้อ จี ที บี ดีกว่านะครับ เอาตรงๆนะ แต่นั่นแหละ เพื่อเพื่อความหล่อเท่ครับ อืม อย่างเฟี้ยวอ่ะ โอ้โห ยังชอบอ่ะ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดยังลาออก เอ้ย ขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าสุดจัดว่ะ เอาเรื่องว่ะ ดูดิ พอหันเข้าแดดปุ๊บแบบอย่างสวยอะครับ อืม สวยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะ มันดูล้ำสมัย มันดูล้ำยุค มันดูล้ำสมัยดีอะ เออ ดูดิ เฟี้ยววะ โอ้ อย่างเฟี้ยว อย่างเท่อะ จ้าบจัด นะ นี่ฮะ เอ็กซ์ แปดสิบ ของดูไบครับ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ถ่ายรูปกัน หามุมถ่ายรูป แน่ประมาณนี้ ถ่ายรูป สาม สอง หนึ่ง แชะ โอเค ไปทำหน้าปก นะครับนะ มาเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่ง ขอถ่ายรูปหนึ่ง เป็นรูปรถเดี่ยวๆ นี่ เฟี้ยวจัด เป็นรูปรถเดี่ยวๆครับ สาม สอง หนึ่ง ถ่าย แชะ โหย มันดูเป็นรถแบบจรวดทางเรียบอะ มันต้นแบบมาจากคันไหนวะ มันต้นแบบมาจากแมคลาเรนเหรอ หรือ หรือรุ่นอะไรวะ คือคันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือเห็นสปอยเลอร์หลังไหม เห็นไหม เห็นว่ามัน มันพลิก เอ้ย มัน มันแบบ มันพับด้วยเห็นไหม มันแบบกระดกขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเวลาเลี้ยวมันจะแบบกระดกซ้ายขวาด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม เอาผมเลี้ยวซ้าย มันจะกระดกซ้ายเห็นไหม เห็นไหม เวลา เวลาผมเลี้ยวซ้ายมันจะกระดกซ้าย เลี้ยวขวามันจะกระดกขวาเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายกระดกซ้าย เลี้ยวขวากระดกขวา คือมันช่วยในเรื่องของ aerodynamic นะครับนะ ถ้าเป็นในชีวิตจริง แต่ถ้าในเกมอ่ะไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรบ้างนะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ย ที่มันกระดกซ้ายกระดกขวาเนี่ยมันช่วยในการเลี้ยวเนาะ มันทำให้เลี้ยวดีขึ้นอะไรเงี้ย ช่วยในเรื่องของ aerodynamic นั่นเอง อ่า กระโดดลงมาจากตึก อ่า โอ้ อย่างเฟี้ยวอ่ะ เรากัดฟันแต่งเลยนะเว้ย แม่งแพงชิบหาย อ่า ใช้ได้ใช้ได้ คือรถเป็นล้านแต่ของแต่งแบบอยู่ในหลักหมื่นก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แบบนึกว่าของแต่งมันจะอยู่แบบอย่างละแสนอะไรอย่างเงี้ย อันที่จริงไม่ใช่ครับ มันอยู่ในหลักหมื่นเอง เทอร์โบแค่เก้าหมื่นเอง หาแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ เก้าหมื่นอะ เอาตรง นะ เออ เออ เฟี้ยว เฟี้ยวจัดจัด หมอทำอะไรกันอะ หมอดูเหงาเนาะ เออ ไม่มีเคสหรอก เอาตรง เพราะว่ามันดึกแล้วน่ะ หมอน่าจะนั่งคุยกัน อย่างเท่ สุดจ้าบ เลี้ยวดีด้วยนะ บอกไว้ก่อนคันเนี้ย มันมีสปอยเลอร์ช่วยในเรื่อง Aerodynamic อย่างชอบเลย เดี๋ยวเราไปเก็บตังค์เพื่อไปแต่งภายในเนาะ ก็ค่อยๆแต่ง ค่อยๆแต่งไปทีละอย่าง ทีละอย่างอะไรเงี้ย สุดจ้าบครับ สุดจ้าบ ทำไมรถเขาจอดกันเกลื่อนเลยวะ เอาตรงๆประเทศนี้นะครับ ใครจะจอดรถเกลื่อนอะไรอย่างงี้ระวังโดน โดนยึดรถนะครับ เพราะว่าตำรวจเขามีมาตรการถ้าแบบว่าไปเจอรถที่แบบ จอดอยู่ในพื้นที่ห้ามจอดหรือไม่สมควรจอดอะไรเงี้ย ตำรวจสามารถยึดรถได้นะครับอืมประมาณนั้นเนาะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็เพื่อป้องกันแบบเขาเรียกว่าอาการหน่วงประเทศอะประมาณนั้นแหละ นะครับนะก็นี่ พอเข้าอู่เบนดี้มาแบบสีแดงแม่งอย่างสดอะ ดูดิ แล้วขอบล้อก็แดงด้วยแบบโอ้โหแม่ง จ้าบว่ะจริงๆ สุดยอดเลยว่ะ ก็โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็อยากเขาเรียกว่าอยากอยากถ่ายคลิปอะไรเงี้ยคือทุกๆทีจะ stream เนาะแต่ นั่นแหละนะครับนะเราเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายคลิปบ้างเราห่างหายไปนานแล้วเออ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับจบไปด้วย เอ่อการแต่งรถคู่ใจของเราคันใหม่ นะครับแบบสุดจ้าบเลยดำแดงนะครับนะก็โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย